วิธีการใช้ยาสูดพ่นชนิด Handihaler มีวิธีการใช้ยาดังนี้ ใช้เล็บจิกบริเวณตำแหน่งสีดำของแผงยา แล้วแกะแคปซูลออกจากแผงยา เปิดฝาครอบแล้วดึงฝากระบอกขึ้นเพื่อบรรจุเม็ดแคปซูล ใส่แคปซูลในแนวตั้งในช่องใส่ยา ปิดปากกระบอกจนได้ยินเสียงดังคลิก กดเจาะเม็ดยาที่ปุ่มสีเขียวด้านข้างหนึ่งครั้ง พ่นลมหายใจออกทางปาก อมปากกระบอกยาโดยปิดปากให้สนิท สูดหายใจเข้าทางปาก เร็ว แรง ลึก กลั้นหายใจไว้อย่างน้อย 10 วินาที จากนั้นหายใจตามปกติ เปิดฝากระบอกนำเม็ดแคปซูลออกแล้วเช็ดปากกระบอกยาให้สะอาดและปิดฝาครอบหลังใช้งาน